ครับจาก KD Project Racing ครับวันนี้ ไม่ได้มา present อะไรรถจักรยานยนต์นะครับก็ วันนี้มาเสนอขายรถ Forza 350 ปี 2020 นะครับ เป็นรถ Forza 350 เป็นรถที่ร้านที่ซื้อมาแล้วก็จัดอะไหล่แต่งจอดโชว์ที่ร้านรถคันนี้วิ่งมาอยู่ที่ 88 กิโลนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรแต่งเต็มระบบทั้งคัน ระดับแสนกว่าบาทมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราตามมาดูกันครับ มาเรามาเริ่มดูด้วยระบบเบรกก่อนนะครับว่าระบบเบรกคันนี้ใส่อะไรไปบ้างราคาคร่าวๆมันอยู่ใต้คลิปเพราะว่าผมจะลงรายละเอียดอะไหล่แต่งทั้งหมดนะครับไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับก็ ลองสอบถามกันดู กับราคามูลค่าที่เราขายเพราะว่ารถ Forza 350 คันนี้วิ่งน้อยจริงๆ88กิโลเท่านั้นนะครับอะไหล่เดิมมีอยู่ครบ ก็ เราเริ่มกับระบบเบรกก่อนเลยครับระบบเบรก ของคันนี้มีอะไรบ้างนะครับอันนี้คือปั้มบนซ้ายขวาจะเป็น Galespeed นะครับ Galespeed นี่คือจะเป็น Made in Japan นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยที่เราใส่นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยที่เราใส่ส่วนสายเบรกก็ จะเป็นสายเบรก earl's นะครับ ท่อนบนจะเป็นหัวของ earl's นะครับท่อนบนจะเป็นหัว earl's ส่วนข้างล่างอาจจะเป็นของอัลฟานะครับหัวสายเป็นอัลฟาก็ ตัวปั๊มมีอะไรแต่งบ้างก็จะมีที่เห็นตามรูปนะครับวาล์ว นะครับแล้วก็มีสลักมีหมุดปรับ Galespeed นะครับมีสลักก้านไทเทเนียมนะครับ อันนี้จะมีประกับคันเร่งของ Active ด้วยนะครับประกับทดลองคันเร่ง Active นะครับอันนี้คือติดตั้งเนียนมาก นะครับ ก็ ระบบปั้มบนก็จะมี เท่านี้นะครับก็คือจะเป็น Galespeed นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ท่อนล่างดูว่าท่อนล่างมีอะไรบ้างท่อนล่างนะครับเราไล่ตามไปดูเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นคลิปนำเสนอขายรถ Forza 350 ก็ข้างล่างก็จะเป็นจานดิสเบรกของ MZ นะครับ ปั๊มเบรกหน้าจะเป็น M50 ก็สายเบรกก็อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกสายเบรกจะเป็นของเอิร์นนะครับหัวสายจะเป็นของอัลฟานะครับมีปลดเร็วอัลฟาด้วย เดี๋ยวเราไปดู ปั๊มหลังกัน มาปั๊มหลังก็จะเป็นปั๊มผีเสื้อนะครับแต่อันนี้จะเป็นปั๊มผีเสื้อดำนะครับถ้าลูกค้าซื้อสนใจซื้อคันนี้จริงๆแต่ผมเปลี่ยนปั๊มผีเสื้อให้เป็นผีเสื้อเทาให้มันจะได้เหมือนข้างหน้านะครับผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้ นะครับถ้าสนใจสั่งซื้อถ้าสนใจซื้อรถคันนี้เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้ก็สายเบรกเอิร์นหัวสายอัลฟานะครับจานดิสหลังก็จะเป็นของ Kamui 245 มิลนะครับส่วนล้อก็พ่นสี ทองด้านหน้าหลังมาอ่ะเรามาดูท่อไอเสียท่อไอเสียก็จะเป็น Akrapovic ไทเทเนียมตัว slip-on แท้นะครับอันนี้คือท่อแท้นะครับ ท่อแท้ของ Akrapovic Thailand นะครับก็ใส่คอ สแตนเลสนะครับคอ full สแตนเลสอันนี้คอ full สแตนเลสก็อันนี้ตามภาพเลยเท่าที่เห็นคือโช้คหลังก็จะเป็น Profender นะครับโช้คหลังเป็น Profender โช้ค Profender จริงๆ อันนี้เป็นสีแดงสปริงต้องเป็นสีแดงผมว่าสปริงคู่หนึ่งเป็นสีดำแต่ว่าผมมีสปริงแถมให้อีก 2 คู่ นะครับจะมีสีแดงอีกหนึ่งแล้วก็สีดำอีกหนึ่งนะครับที่ผมแถมให้ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นงาน Kevlar นะครับงาน Kevlar ที่เราใส่อยู่ ส่วน accessory ที่เห็นตามภาพเลยครับ ผมสาธยายไปคงไม่น่าจะหมดนะครับ ส่วนสีก็จะเป็นสีเขียวเอฟเฟกนะครับ เป็นเหลือบทองนะครับ สีเขียวเหลือบทอง งานคาร์บอน เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะโครงเทียมนะครับ เบาะโครงแท้ผมมีให้ด้วย เบาะโครงแท้ผมคืนให้ ก็รายละเอียด ตามภาพที่มีอยู่เดี๋ยวผมยังไงผมลงไว้ตรงใต้คลิปนะครับ ว่ามีอะไรบ้างมูลค่าเท่าไหร่ที่เราใส่เข้าไปนะครับ พวกชิวหน้าพวกของตรงนี้ผมจะมีของเดิมให้นะครับ อันไหนมีของเดิมให้ผมคืนให้หมดเพราะว่า ของเดิมผมมีค่อนข้างเยอะ ส่วนคาร์บอนนี่ก็คือทั้งคันเท่าที่เห็นอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นงานคาร์บอนนะครับ งานคาร์บอนครอบแข้งสีดำเกต ก็ยังไงท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราคามาได้ครับ อันไหนผมลดได้ผมลดเลย ผมต้องการขายคันนี้นะครับ ก็สนใจติดต่อ KD Project Racing นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ใต้คลิปนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ